สวัสดีน้องแทมมี่ วันนี้กลับมาพบกับนิทานสนุกสนุกอีกครั้งเรื่อง The River and the Mountain แม่น้ำกับภูเขา มารับฟังกันเลยนะน้องแทมมาเล่ น้องแทมมาเล่เป็นยังไงบ้างนะพูดตามด้วย เคปะเนี่ย เอ้ย One day the river thought to herself, "Do I have to keep flowing all my life? Wait a little bit. Can I stop and rest for a little while?" She needed advice, so she called out to the mountain and shared her thoughts with him. The mountain just laughed and said, "Hey, look at me. I have been standing in the same place for ages." The river replied, "You are firm and fixed in one place. How could you ever get tired? Look at me. I have to be on the move all the time. I don't get to rest for even a single minute." พูดตามเร็วน้องแทมมาเล่ The mountain smiled. "That is how you see it. But I get tired of standing here." He replied, "Every day I see the same trees and the same patch of sky. Sometimes I wish if only I could run around like the river. I would visit new forests and villages.
I would water their fields, give life, and be so deeply loved by all. The river interrupted. That's strange. Your life is so comfortable and peaceful. Yet you feel this way. You don't get it, my sister. น้องแทมมาเล่ You are worshipped by everyone. The mountain replied lovingly. You flow for the sake of others. And that's not all. After giving away so much, you offer whatever remains to the sea. On hearing this, the river bowed down to the mountain and said with great enthusiasm, "You're absolutely right, my brother. The true purpose of my life is to give life to others. Thank you for your kind wisdom," she said. Then, while the mountain smiled at her newfound positive energy, she gushed away with a loud gurgle, feeling very happy.
And it's happy ending. Moral of the story for น้อง Tamily is every single of us has a different advantage and disadvantage. Being a mountain or a river doesn't matter. Just need to be happy on what you have. โอเค น้องแทมมารี โอเค เข้าใจไหมภาษาอังกฤษ ไหนมาลองฟังเป็นภาษาไทยบ้าง น้องแทมมารีจะรู้สึกยังไง น้องแทมมารีพูดตาม น้องแทมมารี วันหนึ่ง เจ้าแม่น้ำก็พูดกับตัวเธอเองว่า ทำไมฉันต้องไหลไปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดชีวิตของฉัน ฉันไม่สามารถที่จะหยุดพักชมวิวเพื่อความสวยงามได้บ้างเลยหรือ เธอต้องการคำปรึกษา เธอจึงตะโกนเรียกพี่ภูเขา และอยากจะได้ความคิดเห็นจากพี่ภูเขา พี่ภูเขาจึงหัวเราะ แล้วพูดว่ากับน้องแม่น้ำว่า ดูที่พี่ภูเขาสิ พี่ภูเขานั้นยืนอยู่ที่เดิมตลอดเวลามานานหลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วนะ ไม่ได้ขยับไปไหนเลย แล้วแม่น้ำก็เลยตอบว่า แต่พี่นั้นก็ยืนอยู่ที่เดิมตลอดเวลานี่ ก็ไม่ต้องขยับไปไหน ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย เดินทางไปมาเหมือนเรา ดูน้องแม่น้ำสิ ต้องขยับตัวตลอดเวลา ไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้เลย ไม่ได้พักผ่อนเลยด้วย แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้หยุดพัก พี่ภูเขายิ้มและตอบว่า นั่นเป็นสิ่งที่น้องแม่น้ำเห็นและคิด แต่ฉันในความเป็นจริงแล้วก็เหนื่อยกับการที่ต้องยืนอยู่เฉยๆแบบนี้เช่นกัน พี่ภูเขาตอบ ทุกๆวันพี่ได้แต่เห็นต้นไม้เดิมๆ ได้แต่เห็นเมฆก้อนเดิมๆ ลอยไปลอยมา บางครั้งพี่ก็อยากจะเป็นแบบน้องแม่น้ำบ้าง ได้ไหลไปตามที่ต่างๆ ได้ไปพบป่าใหม่ๆที่สวยๆ หมู่บ้านเก๋ๆ ได้ช่วยเหลือชาวบ้านให้ชาวบ้านได้รดน้ำต้นไม้ รดน้ำทุ่งนา ให้ชีวิตกับชาวบ้าน และชาวบ้านก็รักน้องน้ำตลอดเวลาน้องแม่น้ำ น้องแม่น้ำจึงพูดว่า แต่มันก็น่าแปลกใจอยู่นะ ชีวิตของพี่ภูเขานั้นแสนจะดูสบาย และเงียบสงบ แต่พี่ภูเขาก็ยังรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ พี่ภูเขาจึงตอบอีกว่า น้องแม่น้ำไม่เข้าใจ มีคนมากมายที่รักและเคารพน้องแม่น้ำ พี่ภูเขาตอบอย่างชัดเจนด้วยความรักและเป็นห่วง น้องแม่น้ำไหลเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของทุกๆคน และนั่นไม่ได้หมดเพียงแค่นั้น เพราะว่าน้องแม่น้ำได้ช่วยเหลือคนมากมาย ได้ช่วยเหลือท้องทะเลด้วย เมื่อน้องแม่น้ำได้ยินเรื่องดังกล่าว น้องแม่น้ำจึงเคารพพี่ภูเขา และมีความทะเยอทะยานกลับมาอีกครั้ง มีความกระตือรือร้น และบอกว่า โอ้ พี่ภูเขา พูดถูกแล้ว จุดประสงค์ที่แท้จริงของชีวิตของน้องแม่น้ำก็คือ ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง ให้ผู้อื่นได้มีชีวิตที่ดี ขอบคุณมากสำหรับความคิดดีๆของพี่ภูเขาที่มีต่อข้าน้องแม่น้ำ เมื่อภูเขายิ้มให้ตอบกลับด้วยความยินดี น้องแม่น้ำด้วยความกระตือรือร้นและพลังงานอันเต็มเปี่ยม ก็ว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว และไปช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป โดยที่มีความสุขเป็นอย่างมากทั้งพี่ภูเขาและน้องแม่น้ำ จบ นิทานเรื่องนี้สอนให้น้องแทมมารี่รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เห็นไหมพี่ภูเขาก็ได้ช่วยทำให้วิวในป่าสวยงาม ช่วยปกปักรักษาสัตว์มากมาย ส่วนน้องแม่น้ำก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือทุกๆคนให้น้ำให้มีความสุข เพราะฉะนั้นน้องแทมมี่ก็ต้องเป็นเด็กดี ช่วยเหลือตายาย ช่วยเหลือนักกุ๊กและมามีทุกคนจะได้มีความสุข โอเค ไปแล้วนะ น้องแทมมี่ พูดตามด้วย บ๊ายบาย